ร้องได้เลย
โดดเดี่ยวเดียวดาย หัวอกแม่หม้ายแก่แก่ ไม่มีใครมาดูแล พอแก่เขาว่าเหม็ดไป อกหักรักแรก บานแตกก็ผัวหลายใจ ทุ่มเราให้เป็นแม่หม้าย ไปหลงเมียใหม่หน้าอ่อน เจ็บปวดเจียมตาย ชีวิตแม่หม้ายวัยทอง หลังจากเลิกกับคู่ครอง คนมองใจหนาวร้าวรอน ฉันถูกผัวทิ้ง ตอนที่เนื้อหญิงยานยอน และไม่น่าอดน่าอ่อน คนนอนเขาก็ท้อแท้ เสียความรู้สึก พอนึกถึงชีวิตคู่ ตอนเราสาวรักเราน่าดู อยู่ๆ ทุ่มไปไม่แคร์ ไปแหลงกับเพื่อน ว่าเราลือเลือนเชือนแช ไม่รักอย่าว่ากันแล ถึงแก่ก็มีหัวใจ โดดเดี่ยวเดียวดาย กระสับกระส่ายเหลือเกิน ใครชอบแม่หม้ายขอเชิญ ขาดเงินก็ไม่เป็นไร ไม่ขัดเรื่องเบี้ย แต่อย่าทำง่ายเสียใจ ถ้าไม่รังเกียจแม่หม้าย จะขอฝากใจร่วมทาง